เป็นคนที่ไหนพื้นเพ
ดูหน้าก็รู้ คน
คนที่ไหน
คนภาคอีสาน
คนภาคอีสาน
แมน
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดภูเก็ต
นะ
เอ๊ะ
ภูเก็ตนะมันภาคใต้
ร้อยเอ็ดลืมไป
ร้อยเอ็ด
แมน
อยู่บ้านแถวภาคอีสานเนี่ยทำมาหากินทำอะไร
อยู่บ้านคอยก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ฮะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เฮ้ย หยาบหรือเปล่าเยาวชนมานั่งดูเยอะแยะ
ไม่หยาบ
เลี้ยงอะไร
ควาย
อ๋อ ภาษาภาคกลางเรียกควาย
เออ
อีสานเรียก
อีสานเอิ่นควาย
อ๋อ และควายที่บ้านมีเยอะไหม
มีหลายโต
มีควายอะไรมั่ง
ฝรั่งก็มี
ควายอะไรควายฝรั่ง
ควายเผือกไง
อ๋อที่บ้านเลี้ยงควายเผือกด้วย
เออนิโกก็มี
นะ หยาบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หยาบควายดำไง
อ๋อ
นิโกไม่ดำไงมันแผลบเลยเห็นไหมเรา
เออแล้วมีควายอะไรอีก
ก็เห็นสองสีบ่
เฮ้ย มีที่ไหนควายสองสีไม่เคยเจอ
ควายดำกับควายเผือกปนกัน
อ๋อ
เคยเห็นหัวตลอกบ่
ทะลึ่งใหญ่โตแล้วนี่ควายอะไรควายหัวถลอก
ควายผูกไว้ใต้ถุนบ้านโดนน้ำร้อนลวก
อ๋อ